สถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
14:15 น.ถนนจันทร์สวนพลูเขตสาทรน้ำท่วมผิวการจราจร 15-20 เซนติเมตรเจ้าหน้าที่เร่งระบายส่วนถนนสีลมน้ำท่วมทั้งสองฝั่งการจราจรเคลื่อนตัวได้ช้าๆส่วนถนนสุรศักดิ์และถนนเพชรบุรีตัดใหม่น้ำท่วมทั้งสองฝั่งเช่นกัน 14:32 น.นักท่องเที่ยวลงเรือเที่ยวเกาะสิมิลันสุรินทร์กันอย่างคึกคักผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคที่ 5 สั่งตรวจเข้มเรื่องความปลอดภัย 14:40 น.ปริญหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นำทีมเศรษฐกิจทันสมัยส่งมอบข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้สู่ครัวโลกต้นแบบสินค้า GI อัตลักษณ์ข้าวไทยแบบ 0.4 ผสานเทคโนโลยีแบบ 4.0 ล่าสุด 14:54 น.กรมการขนส่งทางบกกำชับผู้ประกอบการคุมพนักงานขับรถและผู้ประจำรถให้บริการอย่างมีคุณภาพห้ามฉวยโอกาสเอาเปรียบผู้โดยสารช่วงหยุดยาวปีใหม่
สถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup